ฟอร์มกำลังร้อนแรง แฟนบอลอาร์เซนอลชูมือสนับสนุนให้มิเกลอาร์เตต้าเปลี่ยนตำแหน่งมิเกลเมริโนจากกองกลางให้ขยับไปเป็นกองหน้าตัวเป้า สวัสดีนะครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ลูกหนังจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงทุกแพลตฟอร์มของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกที่นำมาอัปเดตกันเป็นประจำทุกวันนะครับหลังจากที่2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลในต่างประเทศนะครับเขามีการพักเบรกนะครับการแข่งขันฟุตบอลลีกนะครับรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยต่างๆโดยเฉพาะบรรดาลีกใหญ่ของยุโรปเนี่ยก็ไม่มีการลงทำการแข่งขันนะครับเพราะว่าต้องหลีกทางให้โปรแกรม FIFA Day ในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็เปิดโอกาสให้บรรดาทีมหรือว่าแต่ละชาติลงแข่งขันในโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 นะครับในโซนต่างๆก็มีการแข่งขันกันแทบทุกโซนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนใหญ่ๆอย่างยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้นั่นเองนะครับแต่ข่าวดีครับหลังเสร็จสิ้นโปรแกรมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลลีกใหญ่ของยุโรปโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ comeback กลับมาลงแข่งขันตามปกติแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติของตัวเองนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีชื่อของมิเกลเมริโนกองกลางจากสโมสรอาร์เซนอลของทีมชาติสเปนนะครับล่าสุดเดเมริโนก็เพิ่งทำผลงานได้อย่างร้อนแรงนะครับเมื่อสามารถทำแฮตทริกพาทัพกระทิงดุสเปนนะครับบุกไปกระซวกเอาชนะทีมอย่างตุรกีไปครึ่งโหล6-0นะครับด้วยฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงแบบนี้เนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวของอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นแฟนบอลอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยออกมาคอมเมนต์แล้วก็ออกมาสนับสนุนนะครับว่าฟอร์มการเล่นของมิเกลเมริโนในชั่วโมงนี้เนี่ยมีความเหมาะสมมากๆที่จะถูกขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้ามากกว่าวิกตอร์โยเคเลสครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับถ้าใครจำกันได้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลมีปัญหาในเรื่องของเกมรุกโดยเฉพาะนักเตะอย่างไคฮาแวร์ตนะครับกาเบรียลเคซุสเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหน้ามีการบาดเจ็บรบกวนนะครับก็ทำให้ทางมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยพยายามที่จะปรับเปลี่ยนบทบาทนักเตะภายในทีมนะครับก็ให้นักเตะหลายๆคนอย่างเรนโดทอสซาหรือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยขยับเข้าไปเล่นเป็นกองหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้ง2คนก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากลายเป็นมิเกลเมริโนซึ่งเป็นกองกลางนะครับถูกส่งลงสนามไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโจ๊กเกอร์นะครับลงมาเป็นตัวสำรองหรือว่าลงสนามเป็นตัวจริงกลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซีซั่นที่ผ่านมายิงในพรีเมียร์ลีกไปถึง7ประตูแล้วก็ประตูที่เกิดขึ้นจากฝีเท้าของเขาต้องบอกว่าเป็นประตูที่ค่อนข้างสำคัญมากๆรวมไปถึงประตู ในการลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นประตูที่ค่อนข้างสำคัญแถมในเกมที่ผ่านมาเพิ่งทำแฮตทริกนะครับพาสเปนเอาชนะทางตุรกีไปถึง6-0 ก็ทำให้ชาลีวัตนะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าววงในของอาร์เซนอลแล้วก็เป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็ออกมาคอมเมนต์ว่าฟอร์มการเล่นของมิเกล เมริโนชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าดีกว่าวิกตอร์ โยเคเรสมากๆนะครับซึ่งตัวเขาก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็พยายามที่จะส่งสัญญาณแล้วก็ส่งเสียงไปถึงมิเกลอาร์เตต้านะครับถ้าวิกตอร์ โยเคเรสฟอร์มยังไม่ดีขึ้นเนี่ยบางทีมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยอาจจะต้องมองแล้วก็ให้โอกาสมิเกล เมริโนขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือกองหน้าประเภท false nine นะครับเพราะว่าถ้าจะให้แย่งตำแหน่งในแดนกลางต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับฝั่งของมิเกล เมริโนตัวเลือกในแดนกลางของอาร์เซนอลเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางที่ฟอร์มการเล่นโดดเด่นมากๆแล้วก็เพิ่งย้ายมาร่วมทีมแล้วก็มีค่าตัวค่อนข้างสูงอย่างมาร์ตินซูบิเมนดี้ก็การันตีตำแหน่งกองกลางนะครับตัวจริงอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังมีเจ้าของสัมปทานเดิมอย่างดิแคนไรท์นะครับที่ยืนจับจองพื้นที่ในแดนกลางอีกหนึ่งคนเป็นถึงกัปตันทีมครับมาร์ตินโอเดการ์ดก็ทำให้มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยยากที่จะ drop คนใดคนหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้า drop คนใดคนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้ทีมเสียสมดุลมากๆดังนั้นเนี่ยชั่วโมงนี้เนี่ยฟอร์มของวิกตอร์โยเคเลสซึ่งเพิ่งย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนฟอร์มก็ยังไม่เปรี้ยงนะครับและกำลังปรับตัวอยู่ถ้ามิเกลอาร์เตต้ามองว่าทีมต้องการที่จะหานักเตะที่เล่นเข้ากับบรรดาเพื่อร่วมทีมนะครับแล้วก็มีการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยบางทีเนี่ยการใช้มิเกล เมริโนขยับจากกองกลางไปเล่นเป็นกองหน้าอาจจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีแล้วก็อาจจะทำให้เกมรุกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับพอชาลีวัตเขามีการคอมเมนต์หรือว่ามีการแสดงทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็มีแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนในต่างประเทศแล้วก็ในไทยนะครับให้การสนับสนุนว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่อาร์เซนอลขาดหายไปแล้วก็สิ่งที่วิกตอร์โยเคเลสยังไม่สามารถตอบโจทย์บางทีมิเกล เมริโนเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์แล้วก็อาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือใหญ่เนี่ยแหละครับว่าจะเชื่อชาลีวัตซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็แฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ชูมือสนับสนุนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มของมิเกล เมริโนถ้าจะ drop เป็นตัวสำรองต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเพราะฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ต้องบอกว่ากำลังเข้าฝักเลยทีเดียวครับแฟนบอลอาร์เซนอลเห็นด้วยหรือไม่ครับถ้าจะมีการขยับเอามิเกล เมริโนขยับขึ้นไปเล่นกองหน้าแบบ false nine ครับนี่เป็นข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวควันหลงต่างๆนะครับของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ